ไม่แค่เฉพาะที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่ต้องเผชิญกับอากาศที่หนาวเย็นจัดนะครับ แต่ว่าหลายภูมิภาคทางภาคเหนือรวมถึงภาคกลางยังคงมีอากาศที่เย็นต่อเนื่อง ส่งผลให้บรรดาสถานที่ท่องเที่ยวตามยอดดอยสูงครับ นักท่องเที่ยวเริ่มจะบางตาลงอย่างที่ดอยอินทนนท์ซึ่งมีอุณหภูมิลดต่ำลงถึง ห้า องศาเซลเซียส รวมถึงมีฝนตกลงมาหนักด้วยครับ
ค่ะขณะที่พื้นที่ราบในหลายจังหวัดนะคะก็มีบรรยากาศการซื้อขายเครื่องนุ่งห่มกันหนาวเป็นไปอย่างคึกคักค่ะโดยบางจังหวัดก็เริ่มมีการแจกเครื่องนุ่งห่มกันหนาวผ้าห่มให้กับผู้ประสบภัยแล้วค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วพร้อมด้วยเหล่ากาชาดแจกผ้าห่มของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ผู้ประสบภัยหนาวใน สิบเอ็ด ตำบลของอำเภอวัฒนานครเช่นเดียวกับชาวบ้านในอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีนะคะได้รับแจกเครื่องนุ่งห่มกันหนาวโดยเฉพาะผู้ยากไร้ผู้พิการและคนชราค่ะ ขณะที่ประชาชนในจังหวัดอ่างทองไปเลือกซื้อผ้าห่มและเสื้อกันหนาวมือสองตามตลาดนัดกันอย่างคึกคักเนื่องจากมีราคาถูกนะคะตั้งแต่ตัวละ หนึ่งร้อย บาทถึง สามร้อย บาท ส่วนที่ดอยอินทนนท์ในจังหวัดเชียงใหม่ตลอดทั้งวันนี้ค่ะก็ยังคงมีนักท่องเที่ยวเดินทางขึ้นไปสัมผัสอากาศหนาวอย่างต่อเนื่องแต่ว่ามีนักท่องเที่ยวไม่มากนักนะคะเนื่องจากว่ามีฝนตกแล้วก็มีหมอกหนาอุณหภูมิต่ำสุดวันนี้วัดได้ที่ ห้า องศาเซลเซียสค่ะ
อ่าประกอบอาชีพส่วนตัวอยู่แล้วค่ะ ก็เลยได้มาวันธรรมดาเสาร์อาทิตย์ส่วนใหญ่ก็จะไปไหนไม่ได้ แล้วคนเยอะด้วยอะค่ะ
แล้วอย่างอย่างอย่างที่มาครั้งเนี้ยครับเรามีการเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างเพราะเนื่องจากสภาพอากาศลดลงอย่างรวดเร็ว
ก็เตรียมเสื้อผ้าที่อบอุ่นกับร่างกายค่ะ แล้วก็ <laughs> เตรียมความพร้อมเกี่ยวกับความหนาวทุกอย่างถุงทงถุงเท้า
ทางด้านหัวหน้าอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ระบุว่าอากาศที่หนาวเย็นในขณะนี้นะคะบ้านพักถูกจองเต็มทั้งหมดส่วนที่ลานกางเต็นท์ก็มีคำสั่งห้ามนักท่องเที่ยวกางเต็นท์เนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นมีความเสี่ยงเกิดอาการช็อกหรือว่าขาดอากาศหายใจได้ค่ะ
บางท่านอาจจะไม่รู้เอาไฟเข้าไปด้านในก็อาจจะเกิดอันตรายนะครับ อ่าก็คือพูดง่ายๆว่าจากสภาพอากาศ ฝนและอากาศเย็นแบบนี้ไม่เหมาะแล้วก็ไม่ควรที่จะกางเต็นท์นะครับ ก็ขอแนะนำนักท่องเที่ยวนะหลีกเลี่ยงการกางเต็นท์แล้วก็ไปใช้โฮมสเตย์ของชาวบ้านนะฮะ <coughs> โดยใช้วิธีพักด้านล่างแล้วก็ขึ้นมาเที่ยว นะมาเช้ากลับเย็นอย่างนี้ขอแนะนำอย่างนี้มากกว่าเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวทั้งหมดนะครับ
ส่วนที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะอากาศที่หนาวเย็นต่อเนื่องก็ทำให้ชาวไทยภูเขาบ้านเข็กน้อยอำเภอเขาค้อต้องห่มผ้าแล้วก็ก่อกองไฟให้กับลูกวัวที่เกิดใหม่ค่ะโดยมีอุณหภูมิต่ำสุดที่ภูทับเบิกสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมนะคะที่วันนี้วัดได้ติดลบหนึ่งองศาเซลเซียสค่ะ